สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ summer แบบนี้นะคะน่าเชื่อว่าสาวๆ คงจะมีทริปไปเที่ยวทะเลกันเยอะมากแน่ๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ นีน่ามีทรงผมมาฝากกันเป็นทรงผมแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปประยุกต์นะคะทำได้อีกหลายทรงที่เหลือด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่านีน่าทำทรงผมทรงนี้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาทำผมให้เป็น beach wave curl กันก่อนเลยนะคะ ของนีน่าง่ายนิดเดียวค่ะ คือนีน่าม้วนผมเป็น curl อ่อนๆมาอยู่แล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะช่วยให้ผมเรามี texture มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าง Toni and Guy Sea Salt Texturizing Spray ใช้นิ้วขยำขยำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ ค่อยๆเป่าตรงโคนผมค่ะ เสร็จแล้วนะคะนีน่าก็จะแสกกลางครึ่งหัวค่ะ แล้วก็เก็บผมด้านหนึ่งก่อนนะคะ รวบเก็บแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบไว้เลยค่ะ เริ่มแสกผมนะคะ ช่อข้างบนเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น2ช่อค่ะ จากนั้นนะคะนีน่าก็จะเริ่มบิดผมเข้าหาตัวนะคะ ทั้ง2ปอยเล็กๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาปอยข้างหน้านะคะ ไปทบปอยข้างหลังค่ะ เสร็จปุ๊บนะ เราก็จะแอดนะคะ เส้นผมนะคะ ลงไปที่2ช่อนะคะ แล้วก็บิดเหมือนเดิมค่ะ บิดเข้าหาตัวค่ะ ทิปสำคัญนะคะ คือพยายามบิดให้แน่นเนาะ ยิ่งแน่นเท่าไหร่เวลาเราโดนน้ำหรือว่าผมเปียเราเปียกน้ำนะคะ มันก็จะอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทบกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แอดเข้ามา แล้วก็บิดนะคะ แล้วก็ทบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ พอไปจนถึงข้างหลังนะคะ เราไม่ต้องแอดช่อข้างหน้าแล้วค่ะ แต่เราแอดแค่ช่อข้างหลังอย่างเดียวนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงครึ่งหัวด้านหลังนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ กับผมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาผมทั้งสองข้างนะคะ มามัดรวมกันไว้กลางหัวด้านหลังค่ะ แล้วก็ตวัดกลับไปที่รูตรงกลางนะคะ เพื่อทำให้เปียแน่นหนามากยิ่งขึ้นค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดผมให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเบสของผมทรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถประยุกต์เป็นทรงอื่นๆได้ค่ะ ทรงแรกที่น่าจะทำนะคะ คือเป็นเมสซี่บันค่ะ อันนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เราก็มัดผมธรรมดาด้านหลังนะคะ แล้วก็ทบกลับมาเป็นบันแบบเมสซี่ค่ะ ต่อไปทรงที่2นะคะ นีน่าก็จะถักเปียด้านข้างนะคะ ก็เอาผมปอยที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ มาถักเปีย3ธรรมดาเลยค่ะ ก็มัดเก็บให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ดึงเปียให้ดูหลวมๆนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทรงที่2 ต่อมานะคะ เราจะมัดเป็นบันเป็นแบบบันด้านข้างนะคะ ก็สามารถเอาเปียทรงเมื่อกี้ที่เราทำนะคะ ค่อยๆขดขึ้นมาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บไว้ด้านข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ติดให้แน่นหนานะ เรียบร้อยปุ๊บ จัดทรงอีกนิดนึงนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นทรงที่3ค่ะ แล้วถ้าเรานะคะ อยากเพิ่มอ c เซสซอรี่เก๋ๆนะคะ ก็สามารถใส่หมวกเข้าไปด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะเพิ่มกิมมิคของผมทรงนี้ได้มากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเบสทรงเดียวเนี่ยสามารถทำออกมาได้หลากหลายแบบหลากหลายทรงมากๆนะคะ และถ้าสาวๆคนไหนนะอยากดูทรงผมแบบอื่นเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนีน่าข้างล่างด้วยได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครนะคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้ให้ดูในวันนี้นะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะคะ ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ATH Channel ทาง YouTube ด้วยค่ะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะ อย่าลืมนะคะไปเที่ยวซัมเมอร์ให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ